โย เคลียร์ดิ มา ไล่กันหน่อย เกมรับเลย เกมรับ เกมรับ ไปครับ มาครับ ไปครับ ติด เว้ย เอ็มบัปเป้ เออ มา ลูกนี้ เรียบร้อย โอ้โห ยิงไปไหนอะครับจาน ยิงนกยิง ยิงทิ้งยิงขว้างยิงไม่ได้นะครับ จระเข้ฟาดหาง มา เฮ้ย เปิดไกลยังอะ ไม่เลี้ยงมาเลย ดักอยู่ ไป อุ้ย สวยสวย อุ้ย หืม โอ้โห ไม่ถึงได้ไง ไม่ถึงด้วยเมื่อกี้ ไม่ถึงด้วย เอ้ยเอ้ย จะม้วน เรียบร้อย ไปครับ แตง พลิก ไปละ โอ้โห ฟันไหนอย่างแข็ง บึม มา เข้ากลาง ไปครับ โอ้โห จ่ายไปไหนอะ จ่ายติดก็ยังจ่าย ไป ไป เฮ้ย แล้วไม่จับบอลก่อนแล้ว รีบลุกลนอะไรอะ ลุกลนอะไร เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เกือบ มาเด ตามสุดครับ ตามสุดครับ เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย ข้างในนี้ ปิด เรียบร้อย เออ ยังได้ เข้าหัว ไปดิ ครับกิสมัน ใจเข้ากลาง โอ้ เสียอีกแล้ว เสียอีกแล้วเด้อ ท่านผู้ชม ไปเข้ากลาง เข้ากลาง นี่แหละ นี่แหละ โอ้โห เฮ้ย ยังได้ โอ้โห เสีย คาร์ลอส ไปเอง มาดิ ไปแล้ว อุ้ย ใจสวย อุ้ย ใจสวยอยู่ เอาดิ โอ้โห โดนตัดก่อน วาย เออ เอ้ย เดี๋ยวหาอะไร อุ้ย จ่ายผิดตัวอีกแล้ว จ่ายผิดตัวอีกแล้ว ไป ดอกนี้ อื้อหือ ดักหมดครับ วิ่งดัก วิ่งดักอ่ะ เคยกลัวที่ไหนอ่ะ วิ่งดักอ่ะ ถอยก่อน เนี่ยดึงตัวลง อืม โอ้ย ใครยกขาสูงจังวะ ไป มาดี หลุด อื้อหือ หลุดยากมากครับ หลุดยากมาก โอ้โห มันเยอะจังวะ ไป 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 สวย กิจมันนี่เข้าในมา สับ โอ้โห จ่ายติด ถ้าผ่านมาเมื่อกี้ผมว่ามีลุ้นอ่ะ มี มี มีประตูอ่ะ เออ มาข้างหลัง จัดให้หน่อย จัดให้เขาหน่อย โอ้โห เฮ้ย เหมือนเขาจะนิ่งขึ้นว่ะ เอาเรียบร้อย เออ มาดิ มาดิ ไปครับฮาแลนด์ โอ้โห เปลี่ยนฮาแลนด์มานะ บึ้ม โอ้โห เออ บีบไป ก็เปิดมาเอง มา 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 ออกข้าง ออกข้าง ไป ดูกู โอ้โห เอา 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 ปิดครับ คาร์ลอส สวย อุ้ย หลุดหรือเปล่า เข้าใน เรียบ เออร์ลิง เบลฮาลัน สุด สุดจะทนคนอย่างฮาแลนด์ คมจัด
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
เฮ้ย นี่ไง เอา ติด ติด ติดไฟแล้ว ติด ติดเครื่อง เครื่องมันติดแล้ว มาดิ เครื่องมันติดแล้ว ไปหาแลนด์ โอ้ย เอ็ดดี้ หลอดม่วง เฮีย เสาแรก อย่างสุด เปดี้ เชี่ย เมื่อกี้ยิงเสาแรกอย่าง อย่างสุดอะ
After sixty-six
คือใส่เต็มข้ออะเมื่อกี้
number twenty-three, substitution on the field,
เฮ้ยมา ดูกู มาแล้วครับผม
Erling Haaland.
ปึ๊บ ว้า
Coming on the field is number thirteen.
นิ่มๆไปดี สู้ สู้ สามลูก เอา
Erling Haaland.
ออกปะเนี่ย อ่ะเรียบร้อยเลย